สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือโป๊ะเบาค่ะ วิ่งออกมาจากเส้นนครหลวงนะคะ อันนี้ก็อยู่ในแม่น้ำป่าสักหน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลากโดยรามเทพค่ะท่านผู้ชมสีสวยสดใส เรือโป๊ะจะถ่วงน้ำไหมเอ่ย ถ่วงแน่นอนอยู่แล้วท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยทำไมพักนี้เรือต้องถ่วงน้ำนะเรือจะต้องไปลอดใต้สะพานนะคะท่านผู้ชม สะพานนวลชวี หรือสะพานตรงรังสิต สะพานเตี้ยนะคะ มันสร้างมาหลายปีแล้วเนาะ สร้างมาแต่ดั้งแต่เดิม สันเรือเริ่มจมเลยนะคะท่านผู้ชมสันเรือด้านล่างนะคะที่ติดกับน้ำ ชาวเรือก็จะได้รับคำสั่งว่าปล่อยน้ำเข้าปริมาณเท่าไหร่กี่เมตรประมาณนี้นะคะ มีฝรั่งก็คอยเดินตรวจตาเชือกนะคะท่านผู้ชมอยู่เรือไม่ใช่ว่าสบายนะ <laughs> สินค้าไม่มีก็ต้องดูแลทำความสะอาดรักษาเรือซ่อมบำรุงไป เรือออกทะเลนะคะ เพียงเกาะข้างเรือเต็มเลยท่านผู้ชม <laughs> เพียงขาวเลย ไปรับสินค้ามาจากทะเลก็มาส่งน้ำจืดวิ่งเข้าวิ่งออก ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำเข้าไป ในเรือ รอให้ได้ระดับเนาะเดี๋ยวพ้นสะพานเตี้ยๆแล้วก็ต้องมาดูดออกอีกนะคะท่านผู้ชม ดูดออกก็ต้องกวาดให้แห้งทำความสะอาดให้แห้งเดี๋ยวไปบรรทุกสินค้า ก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้พักผ่อน ส.จรัญเจริญทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม เรือส่งท้ายรับหน้าที่วันนี้ ดึงอยู่นะคะลักษณะดึงเดี๋ยวมันเหวี่ยง ช่วงโค้งช่วงเลี้ยวนี่เรือลำสุดท้ายมันจะเหวี่ยงนะคะ ฝั่งโน้นจะมีร้านอาหาร เป็นแพอยู่ เดี๋ยวจะไปฟาดเอาร้านอาหารเข้า จำเป็นมากๆนะคะเรือโป๊ะเบานี้จะต้องมีเรือส่งท้ายยิ่งช่วงหน้าน้ำหลากหรือไม่ก็หน้าหนาวลมแรงๆนี่ เรือส่งท้ายทำหน้าที่หนักหน่วงเลยนะคะ บรรยากาศหน้าวัดพนัญเชิงเช้าๆ 7 นาฬิกากว่าๆแดดเปรี้ยงเลยนะคะท่านผู้ชม นั่งชมวิวชิวๆสบายๆ ฟังเสียงนกร้อง โอ้โหปลากระพุด น้ำขึ้นนะคะ น้ำขึ้นมานี่เลยท่านผู้ชม ปกติจะลงไปโน้นตอนนี้ฤดูน้ำหลากนะคะ ปี 2567 ถือว่ายังไม่ขึ้นสูงนะคะท่านผู้ชมน้ำยังอยู่ในระดับนี้สบายๆของพี่กัปตันนะคะ น้ำยังไหลไม่แรงที่สุดนะคะ ตอนนี้กรมเจ้าท่าตุ้มเข้าไป ค้นข้อมูลปล่อยน้ำอยู่ที่ 1,000 ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ